สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเฟย่าทำของใหม่ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในเกม 7K Rebirth หรือ Seven Knights Rebirth นะครับเฟย่าตอนนี้พลังโจมตี 3,700 อัตราคี100 ความเสียหายคี210 แต่ความเร็วมันน้อยไปหน่อยครับ57นะครับผม57 ตรงนี้ คือจุดอ่อนมา 30 ก็โอเคนะมีบล็อก 16 ด้วยนะครับตรงนี้คือผมอยากจะทำของใหม่นะครับก็ นี่เลยเดี๋ยวผมมาสอนวันนี้ว่าคือผมดองไว้เพื่อตัวใหม่เลยอย่างเฟย่านะครับนี่ฮะจัดสรรอุปกรณ์ใหม่มันจะมีปรับแต่งกับ reset นะครับผมมาเดี๋ยวมาเรียนรู้กันแล้วก็ทำไปพร้อมกันครับผมดองขวดไว้39กับ11ขวดนะครับไปจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Rich Man Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Seven Knights Rebirth เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Rich Man Shop เท่านั้น
อ่ะอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนเลยผมไม่เคยทำเลยนะอันนี้ผมดองมาเพื่อทำคลิปนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผม39กับ11ผมจะใช้ให้อย่างดีที่สุดนะครับเริ่มแรกเราต้องคัดออฟมาก่อนก็คือ คัดไอที่เป็นนักฆ่าแล้วก็ความเสียหายคีกาตาคีของเฟย่านะ แล้วก็ต้องเป็น ออฟ4ด้วยนะครับผมออฟ4เนี่ยมีอันหนึ่งชิ้นหนึ่งนะครับอันเนี้ยมันสามารถล็อกได้แค่อันเดียว ใช้2นะครับผม เนี่ย ปึ๊บ ใช้2อันนะแต่เราจะล็อกแค่ความเร็วนะครับผมคืออัตราคีเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นอัตราคีความแรงคีจุดอ่อนได้จะสวยมากๆนะครับอันนี้คือเราล็อกไปก่อนล็อกความเร็วล็อกได้แค่เอาออฟเดียวนะอ่ะมาดูกันปุ๊บ ได้อะไร โป๊ก อันนี้ไม่เอานะครับผม อันนี้ไม่เอา เรากดปรับแต่งต่อได้นะ โป๊ก โอ้โหนี่ก็ไม่เอาครับกดอีกทีนึงครับ จุดอ่อนบล็อกไม่เอาครับเราอัตราคีความเสียหายคีจะดีมาก โอ้โหไม่มาว่ะโอ้แล้วมันใช้2ด้วยนะปุ๊บไปอีกทีนึง อันนี้ดูได้ใช้อยู่ ดูได้ใช้อยู่นะครับผมแต่อัตราคีเราจะขาดไปเยอะเลยนะครับผมไม่เป็นไรเลือกมาก่อนได้ เพราะว่าออฟเราตรงหมดเลยนะครับตรงนี้ เลือกได้ความเร็ว16แล้วโอเคแล้วนะคือไม่ต้องไป reset นะถ้า reset ก็คือมันจะ reset พวกตีบวกให้นะครับผมมาดูชิ้นต่อมาครับ ชิ้น ความเสียหาย critical ถ้ามีอัตราคีผมก็จะล็อกไว้นะครับผมอ่ะอันนี้มีอัตราคีนะครับคือเราเมื่อกี้นี้เราเสียอัตราคีไปเราก็จะล็อกอัตราคีตรงนี้นะครับผมแล้วก็หาความเสียหายคีมาแทนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนอ่ะอันนี้ล็อกความเสียหายคีนะครับกดปรับแต่งเลย โป๊ก สวยโอ้โหได้ความเร็วโอ้โหอันนี้ดีเยี่ยมครับ อันนี้คือดีเยี่ยมเลยครับ อันนี้สวยเลยครับเดี๋ยวไป reset แต่ขอไปตีบวกก่อนเผื่อมันลง speed เยอะนะครับ โอ้ โอเคเลยครับเฟย่าตอนนี้ เฟย่าตอนนี้คือแบบ god เลยครับจัดการอุปกรณ์ครับ ชิ้นล่างนี่นะ ไม่ใช่สิชิ้นบนชิ้นบน ชิ้นบนเป็นความเสียหายคีนะครับก็คือตะกี้ที่เราทำไว้นะ สวยเลย นักฆ่านะครับแล้วก็เป็นความเสียหายคีนะครับ แล้วก็4ออฟตะกี้นี้ นะครับ นี่เลยคือชิ้นนี้ครับ ใช่ปะ ไม่ใช่ดิ เฮ้ยแล้วมันไปไหนวะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือความเสียหายคีปะเฮ้ยเมื่อกี้คืออัตราคี <laughs> โทษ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 อัตราคี4ออฟ โอเค เราต้องเปลี่ยนกับ อัตราคีเหมือนกันโอเค ชิ้นนี้นะ โอ้แต่ชิ้นนี้เดี๋ยวนะ จริงๆเราต้องทำ โอ้ยไม่เหมือนกันเลยว่ะ โอ้โห จริงๆเราต้อง บวก9แต่นี่มีอัตราคีเนาะความเร็วได้16แล้วอะ ของดีของดีทั้งคู่ด้วยแต่ว่า ถ้าเกิดอันเนี้ยได้ความเร็วมาอันนี้ดีกว่านะอันนี้จะดีกว่าเพราะว่าได้อัตราคีด้วยความเสียหายคีความเร็ว แต่อันนี้คือก็คือตรงอะออฟตรงนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน แล้วเดี๋ยวไปตีบวก นะครับ เราพัฒนา ตีบวก15ไปเลยดูว่าติดอะไร
ลองดูกันสักตั้งเลยสำเร็จ
โปกไป ความเร็ว12นะครับ อาจจะไม่เอา เราจะรีเพราะเมื่อกี้ความเร็ว16แล้วโอ้เสียดาย <laughs> อ่ะโจมตีเวทเหมือนเดิมครับโจมตีเวทนักฆ่าเมื่อกี้คืออัตราคีเนาะแล้วก็4ออฟนะครับ มันคือชิ้นนี้นะครับเราจะ reset อ้าวเดี๋ยวต้องมาไอ้นี่ใหม่เราต้องไปแท็บ reset ก่อนด้วยนะ ตาคี แล้วก็4ออฟ โอเค อ่ะเป็นเฟย่าตรงนี้นะครับ เราจะ reset ตรงนี้ไปเลยนะครับเพื่อหา ความเร็วจริงๆความเร็วก็โอเคแล้วล่ะแต่ว่าเราอยากได้อัตราคีกับความเสียหายคีมากกว่านะ อันนี้กด reset ไปเลยครับจะ reset เป็น0แล้วไปตีบวกใหม่
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
นะครับ มันจะโดน reset ไปไอ้ reset เนี่ยหายากกว่า ไอ้ reset เนี่ยหายากกว่านะครับอ่ะแล้วก็เสริมพลังครับอัปเกรด ก็คือเราก็ฟิลเตอร์มาเหมือนเดิม <laughs> มันจะเสียเวลาฟิลเตอร์เนี่ยแหละแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับที่เราทำไปเนาะ คุ้มค่าแน่นอนครับ อ่ะแล้วก็อัปเกรดใหม่อันนี้ได้ใช้ทุกออฟอยู่แล้วนะครับ
เชื่อใจกันหน่อยสิเยี่ยมเลย
ไปต่อ อันนี้คือไม่ลงความเร็วเลย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอันนี้ไม่ลงความเร็วเลยความเร็วก็จะตกลงไป เยอะอยู่ ความเร็วโอ้โหความเร็วตกไปเยอะเลยว่ะ อันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเปลี่ยนปะ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราทำมาแล้วเนาะ ความเสียหายคีนักฆ่า4ออฟ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราทำอัตราคีทั้งคู่เลย งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนไอตัวนี้ก่อน ไปเปลี่ยนออฟตัวนี้ เออว่ะต้องเปลี่ยนออฟตัวนี้ เฮ้ย <laughs> งงทำเองงงเองโอเคมานักฆ่าแล้วก็ความเสียหายคีนะครับแล้วก็4ออฟ มีชิ้นเดียวโอเค อันนี้เราต้องล็อก ความเสียหาย critical นะครับแล้วก็ปรับแต่ง เฮ้ยเมื่อกี้เลือกผิดปะวะโอเคปรับแต่งต่อครับ โอ้โหเกือบสวยนะแต่ว่าเราจะเอาความเร็วนะครับ ต่อครับ โอ้โหเหมือนเดิมเลย โอเคได้ความเร็วกับความเสียหายคีมานะครับ save ไว้ก่อนได้ เลือกก่อนได้ครับ ตรงนี้เนาะ โอเคยังเหลืออีก17นะครับเราปรับแต่งต่อนะครับเราจะล็อกความเร็วไว้ ตรงนี้ แล้วก็หา damage คี พลังป้องกันอัตราบล็อกต้านทาน HP ต้านทานผลก็ดี เก็บไว้ก่อนแล้วก็ล็อกความเร็วต่อครับปรับแต่งต่อ เราจะเน้นไปที่อุปกรณ์เลยนะ จุดอ่อนความเร็วพลังโจมตีทั้งหมด ก็น่าจะได้ใช้อยู่แต่ว่า ความเสียหายคีน่าจะดีกว่าถ้าเป็นเพิ่มกับ เฮ้ยแต่มีพลังโจมตีทั้งหมด ความเสียหายคีอันนี้ได้ใช้3ออฟ ได้ใช้3ออฟ โอเคเลือกมาก่อนลองตีบวกดู ตีบวกดูว่าจะลงอะไร ความเสียหายคี4ออฟ อยากได้ความเร็วเนาะ แล้วก็โจมตีเวทด้วยนะ ก็จะมีอันเดียวนะครับ ลงความเร็วเยอะๆอ่ะสวยเลย
ลองดูกันสักตั้งคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
พลังโจมตี20อันนี้ความเร็วน้อยไปหน่อยอันนี้อาจจะต้อง reset นะครับ reset เลย อาวุธเวทนักฆ่า ความเสียหายคีแล้วก็4ออฟ นะครับ reset ไปเลยครับเราต้องการความเร็วนะครับ
เยี่ยมเลย
แล้วก็ไปตีบวกใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลาตรงที่เรามาต้อง filter มาฟิลเตอร์แหละใครมีวิธีที่เร็วกว่านี้บอกกันหน่อย นะครับผม เนี่ยก็ต้องมาตีใหม่เรื่อยๆ
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
ไอ้เชี่ยเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลยโอ้ อะ เอาไงดี reset ต่อ เหลือ9ขวดครับ ไปเลยอันนี้เราจัดเต็มกับความเร็วนะครับ ยังไงก็ต้องใช้ความเร็วนะ ยังไงก็ต้องใช้ความเร็วนะครับเพราะว่าเฟย่าเปิดก่อนคือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ reset ไปเลย เอาจนกว่าจะได้ speed 12 บวกอ่ะ เอาจนกว่าจะได้ speed 12 บวก ปึ๊บ ปึ๊บ ใครมีวิธีที่เร็วกว่านี้ไหม ช้าเหลือเกิน แต่คุ้มค่าแน่นอนนะครับที่ทำอย่างเงี้ย
มาลองดูกันสักตั้งคิดไว้อยู่แล้ว
โอเค โอ้โหแม่ง <laughs> พลังโจมตีไปเลย 20% ความเร็ว 12 อ่ะใช้ไปก่อน อ่ะลองดูของเฟย่าตอนนี้ครับ เฟย่าตอนนี้ความเร็วโอเค อ่ะ ต่อไป อันนี้อาจจะ reset ไหมอันนี้ reset โอ้โหอันนี้ก็สวยแล้วนะ เลยมันค่อนข้างสวยอ่ะเดี๋ยวเราคงจะเปลี่ยนอันนี้เป็นความเร็วนะ เปลี่ยนอันนี้เป็นความเร็ว นะครับอัตราคี ดู stat โดยรวมก่อน อัตราคีเหลือ 93 นะ จุดอ่อน 30 ความเสียหายคีเพิ่มนะครับความเร็ว 57 เท่าเดิมเลยเพราะว่าชิ้นนี้มันโดนลดมา โอ้โหเสียดายอยู่นะคือ อันนี้ 12 ใช่ไหมอันนี้ต้องไปตีบวกเพิ่ม อาจจะไม่เน้นพลังโจมตีทั้งหมดเพราะพลังโจมตีทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วกับความเร็วอันนี้อาจจะต้องไปรีเอาพลังโจมตีอัตราคีไม่ใช่ความเร็วอัตราคีความเสียหายคีแทน นะครับผม มา reset อันนี้ ก็เหมือนเดิมครับโจมตีเวท นักฆ่าอันนี้เป็นอัตราคีนะครับแล้วก็4 off อันนี้ก็จะมีความเร็วด้วย ก็คือเราใช้อันนี้ นะครับผม มา reset โอ้กดผิดนี่คืองานหยาบ กดผิดนี่คืองานหยาบ มา เน้นความเร็ว
เยี่ยมเลยสำเร็จแล้ว
โอเคปรับแต่งครับ ผิด <laughs> นักฆ่าอัตราคี4 off โอเค อันนี้นะ แล้วก็ต้องตีบวกปะไอเชี่ยลืม <laughs> โอ้ยมันช่างยุ่งยากจริงๆ แต่เติบโตแน่นอนนะครับทุกคนเติบโตแน่นอนแล้วก็ต้องมาลุ้นออฟ ให้มันบวกความเร็วนะ
มาลองดูกันสักตั้งไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
บวกโอ้อันนี้ reset ได้เลย นะครับผมคือเราไม่ต้องการพลังโจมตีเพิ่มแล้วอะ เราเอาอัตราคีความเสียหายคีกับความเร็วความเร็วเท่านี้ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ reset ครับ ต่อครับเรื่อยๆออกแล้วเรื่อยๆนี้ ตาคีโจมตีเวทด้วย เราทำแต่ข้างหน้านะ4โอเค reset ไปเลยครับมีเยอะ ตึบ แล้วก็ไปอัปเกรดโอเค ต้องใช้สมาธิขั้นสูงด้วยนะ คือแบบถ้าเกิดหลุดมันนี่ไปตีอย่างอื่นนี่คือสวย หรือว่าเราจะใช้อันนี้ไปเลยก็ได้นะแต่ตีอันนี้ก่อน ฮึบ
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
โอ้โห โอ้โหความแรงคี24อัตราคี12ใช้ไปก่อนปะล่ะ โอ้โหโคตรเกินไป
เวลาแห่งความปราณีหมดลง
ตาคีมา โอ้แต่ความเร็วเฮ้ย เดี๋ยว ความเร็วเท่าเดิมอะ57แต่ความเสียหายคีไป222ว่ะโอ้พลังโจมตีไว้ 4,000 เลยเหรอ อ๋อเพราะว่าพลังโจมตีตรงนี้มา 20% ความเร็วไปหาความเร็วชิ้นอื่นดีไหมเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราหาออฟ4ดูเพราะว่านี่มันเป็นออฟ3เนอะ อันนี้เป็นออฟ3นะครับ เดี๋ยวเราไปตีบวกข้างนอกดู
เวลาแห่งความปราณีหมดลงแล้ว
โอเค จัดสรรอุปกรณ์ใหม่แล้วก็ปรับแต่งนะครับเป็นป้องกันบ้างนะครับตรงนี้ ป้องกันก็จะเป็นนักฆ่าแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดแล้วก็4ออฟนะ หาความเร็วก็ได้นะแต่ว่า ตรงนี้มาดูก่อนอ่ะ อันเนี้ยรีได้เลย รีได้เลยเสียแค่1ขวด ก็คือไม่ต้องล็อกอะไรเลยก็ได้แต่ล็อกจุดอ่อนก็ได้แต่ ผมคิดว่าไม่ต้องล็อกดีกว่า อันนี้มีความเร็ว อันนี้ล็อกความเร็วไว้แหละ อันนี้ปรับแต่งเลย สวยครับ ขอเป็น อุ้ย อันนี้เหมือนจะได้ใช้อยู่ ตาบล็อก12ขอปรับแต่งใหม่ทีอยากได้อัตราคีพร้อมกับโจมตีคีมากกว่านะ จุดอ่อนเหรอ ไม่เอา ต่อครับจะหมดแล้ว ความเสียหายคีป่ะ ขออีกทีหนึ่ง ฮึบ อัตราคีพลังโจมตีทั้งหมด ไม่ดีเลย ความเสียหายคีไม่ได้เหรอ โอ้ยจุดอ่อนเอ้ยอันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ แต่ไม่มีความเสียหายคี โอเคความเร็วก็โอเคด้วยได้อัตราคีมาด้วย ได้จุดอ่อนมาด้วยอ่ะมาดูกันว่าเปลี่ยนกับชิ้นไหน
เวลาแห่งความปราณีหมดลง
มีความเร็ว12อยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนกับชิ้นนี้แต่ชิ้นนี้มีโอเคชิ้นนี้แหละเพราะชิ้นนี้มีต้านทานผล นะครับอาจจะไม่ได้ใช้แต่จริงๆก็ได้ใช้แล้วแต่เราไม่ได้ แบบ มาต้านทานผลจ๋าๆเนาะ มาเปลี่ยนอันนี้ครับความเร็วก็จะเพิ่มไปอีก อัตราคี8เท่าเดิมโอเค โป๊กไปอ่ะความเสียหายคีจะกลับมาเท่าเดิม210แต่พลังโจมตีเวทไปเลยครับ 4,200 โอ้โหจุดอ่อน30นะครับเท่าเดิมความเร็วเพิ่มครับ69ละ จริงๆความเร็วอยากได้เพิ่มมากกว่านี้ก็คือต้องไปล็อก ให้ลงแต่ความเร็วอย่างเดียวเลย ความเร็วกับตาคีอ่ะเราขาดอยู่ตรงนี้นะครับผม หรือว่าเราไป reset อันนี้เฮ้ยแต่ตอนนี้โอเคแล้ว ความเร็วมา10โอ้โหหรือว่าต้องเปลี่ยนนี้แทนวะ แต่ตอนนี้เฉลี่ยค่อนข้างดีอยู่นะ เฉลี่ยค่อนข้างดีอยู่ ไม่งั้นก็เรียนนี้หาความเร็วแต่ตอนนี้คือของเราหมดแล้วอ่ะของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ เดี๋ยวเรื่องอัตราคีเดี๋ยวไปหาเพิ่มนะครับผมไม่ก็เอาจากออฟตรงนี้ก็ได้อันนี้ ผมดึงมาจากใครเพราะว่าใครใช้จุดอ่อนอยู่เนาะตรงนี้อาจจะเป็นอัตราคีเพิ่มเนาะ อัตราคีไอ้จุดอ่อนตอนนี้ก็30บวก8ก็38ความเสียหายคี210อัตราคี97พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นไปแบบก้าวกระโดดเลยครับ 4,200 จาก 3,700 นะครับผมก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ